หมายเลขเจ็ดหนึ่งสาม สวดมนต์ครั้งที่ สามสิบ วันนี้วันที่ เก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงกับวันที่ เก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวอังสุมาลิน พรหมสวัสดิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุง หลวงปู่ดูลย์เดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออนุโมทขออำนาจคุณพระศรีรัตนขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สามันตาจักรวาเลสุอัตลาคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคคังสักเคกาเมจรูเปคิริสิกขาลตะเดจันตลิเขวิมาเนทีเปละเถจคาเมตลุวนาคหาเนเคหะวัถุมหิเขเตภูมาจยันตุเทระเทวาชลทละวิสเมยขคันธพนาคาติฐานตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวนกกาโลอยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพทันตาบทสวดนะมะการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานะทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานะทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานะทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิโถติอาทิกาคาถานะหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินางปุริตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสิหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจาอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสนิปติตาโหติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจายานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยะยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปสังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิญญะเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทวสุตระหิตาภควโตปุระโต ปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคถังภาสิ มหาสามโยปวานัสมิงเทวากายาสมาคตาคตัมหะอิมังธรรมะสัมมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังคติอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุสารถิวเนตานิคาเหตวันทริยานิลขันติปติตาติอตโขปราอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีกังอินทขีลังโอหจังมะเมชาเตจารันติ สุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนคติอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวากายังปริปุเรสสันติติอตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุยะเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิ มยหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวอเหสุง เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตาละหิอาจิคาคิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิตายิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเทสิสาสามิภิกขเว เทวกายานังนามนิตังสุนาถาสาธุกามนาสิกาโลถาภาติสาสามิติเอวังพติติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสตุงภควา เอตัทโวจะสิโลกมนุษย์กสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทธาวิปัสสนามาวิลาภิยโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเย ภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยานาอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานาอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตตาอหุง ตัจจาสัพพังอภิญญายาววิคิตาวานาจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังคิตายิสาสามิคิดาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยาขาภุมมากาวิลวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามงภิกุนังสามิติงวนังชสหัสสาเหมาวตายะขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามงภิกุนังสามิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอิติเตโสรสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังกุพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังพิโยนังสตสหัสสังยขานังปุยิลุปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสามิติงวนังปุริมันจาทิสัง ราชาทัตตลัทโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอิทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตปิตัสสะ พระหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนาอุตตาลัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพระหโว อินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจักวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจักกินุมันทุนิมันทุจัปปะนาโทโอปะปัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิ จิตตเสโนจักคันทโพนโลราชาชโนสโค อาคูปจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโน คันทพาสหาราชุพิโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลสัตตลาอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปาคาสามิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังพระพยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะ ปุอุปาวหะยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคัสเวคัสสาเวปจิตติสุติติจะปหาราโทนมุจิสหสัตตัญจะภริปุตตานังสเพเวโลจนามกาสานยหิตวังพลิงเสนังราหุพัทมุปะคะมุง สามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะสมาจทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานขัตตานิปุรคิตวาอาภุมันทวาลาหากาวสุนังวสโวเสโถสักโกปะคะปุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมขิสิขาลิวาลิทกาจาโลชาจะอุมมาปุปผริภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุติลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพ นานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สามานามหาสามานา มนุสามนุสุตตมาปิณฑปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคา มหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะคายะหาอปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาลคชามิสกกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพ นานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากาถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรตติโนอาคูอัตโคปลนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพ นานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพ นานาตาวานิโนนาวันวะเยนะอัคคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปาวุฒาชาติมะขีลังโอคตินามาสาวังทะเขโมคตาลังนาคัง จันทังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมันโตจปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปะคาสามิติงวนังสหัสพัมมะโลกานัง มหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทะเทสะอิสลาอาคูปเจ ปัจเจกสวัตติโนไตสันตมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาภิกามิ ปัสสากันหัสสามันทิยังเอถคันหัตถพันธถาลเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถมาโวมุนจิถาโคจินัง อิติตันหะตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมหาจัสสลังกตวานาไพระวังยะถาปาวุสโกเมโคฐานายันโตสวิชุโกตถาโสตตุภาวติสังกุโทอาสยังวเสตันจัสพังอภิญญายะววิคิตวานันจักขุมัตตโตอมันตยิสัทธาเสาเกสัสเนละเตมาละเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิโกเตจะตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาลาคหิปะกมุงเนสังโลมันปิอินชยุงสเพวิชิตังสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยะปกรณโมเมพุทธัสสะ พุทธเตชะสัตรัตนะตายะธรรมิกาเตชะปสิทธิปัสสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจุตุโลกาคัมภีรขกาสามุทาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยะชัยยะทลาทิทลานีอุทธิอุทาทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคังคณะ ละตนะละนิสัยนิไลยะไสยะเสนะเมรุราชชนะ พระนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมะพีทาเคนะทะนาคีปีสาจะจะภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงขิ สิงคีสุธานาสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละคันตกะชัยยะชัยยะคัชชะคณะนะตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยตา ชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินราดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธละนีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธละทีธละนีสานะตินะสทาชัยยะชัยยะมังกะราชรัญญาภวัคเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขะเส สุรพุชะเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนะทะคะนาชัยยะชัยยะราชาธิราช สาสะชะชัยชัยยะชัยยะปะทะวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตยะโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาปุนปาชุนนะโหกุมาโลทตะลัทธโคอัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมสะจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถามพัมมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเวทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปนะคณามเหสิโนชัยโยชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวิ นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคปตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาตา พาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจัสุทิถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวนาลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐาลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิ ญาติภิสุณันตุ โพนะ โตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคัตตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุ ชินะสาสนังยากาจิปัตตถา ปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนระถายุยุตตะกาเลปวัสสันตุสัสสังวัสสาวละ วลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขขังจิตตะสุขขังอรหันตุ จะยะถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเน อนากะปินทิกัสสะอาราเมตันตละโขภควาภิกขุอมาเตสีภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปอนุปุต อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาชิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิราชติอุตตานีกะโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชติตวาอภิสัมเมตวาชิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวรติวิภาชติอุตตาลีอุตานีกะโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมานัตตติ ตังตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชติตวาอภิสัมเมตวาชิคติเตเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติวิตานีกาโลติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินาทินติ บทสวดภัทเทกตรัตถคาถาอติตังนานะวาคะมยะมยะมยะนปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรติดตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ควรพึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตังปะหินันตังปัจจันจาอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามานุพลุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดบทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นดับแล้ว ดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทั้งเป็นที่สังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราไม่ควร ไม่ควรว่าของของเรา ไม่ควรว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมะยังมริตตพังอันของอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังอะ เมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุดโทเขาจะทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนลิถัง นิริถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปัชชติตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุขโขความเข้าไปสงบสังระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะหังมะลิสามิเราก็จักตายเช่นนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุ โพนะโตเยเทวาอัสมิงฐานเฮอธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุ มาตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพอาจาริยุ ปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพสามะ ตินางสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาโน นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกาโลนะเตเทนะ กาโลนะเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวากาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุชาเจปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐอุปปาติกา นิยยานิกังธรรมวาลังปฏิจจเตสเพปิทุกขัสสะกาลนตุสังขยังถาตุจีลาสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโค วะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเห รักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสาสเนสัมมา ทาลังปะเวชฉันโตกาเลเทโว ปวัสสตุรุทธิภาภาวายสัตตนาสามิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาอารัชชะอาละชังนิจจังละขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานัง ทัตทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาเทภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหนตุ สัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโหนตุนิรันตลังสัพพัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานาจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แคล้วคลาดจากภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญสาธุ